ทุกคน กี่โมงแล้ว ดูเท่าไหร่คอมเมนต์มาให้หมด มาให้จับได้นะ ซึ่งตอนนี้ตื่นมาได้ชั่วโมงกว่าแล้ว แต่เรายังไม่อยากไปไหน วันนี้ไปช่องจอม น้ำตาไหลเลย ทุกคนคิดถึงจังเลยอ่ะ คิดถึงนะ นั่นแหละคือคิดถึง <laughs> นั่นแหละ นี่เรามีหมอนเป่าลม นี่คือหมอนเป่าลม ไม่ได้หมอนเป่าลมธรรมดานะ เป็นหมอนเป่าลมจากพี่โบวี่ส่งมาให้ เอาละเล่นไปซื้อมาในราคา 20 บาทเอง อยู่สุรินทร์ไปซื้อได้นะ ใครเรียนสิรินธรหรือว่าอนุบาลก็อนุบาลสุรินทร์ก็ หรือว่าโรงเรียนเมืองโรงเรียนใกล้ๆ เลยบิวตี้มอลมา ก็ อยู่แถวๆอยู่ตรงข้ามกับ เคยเห็นสิรินธรปะ แล้วก็เลี้ยวมา มันก็จะเป็นไอ้นั่นอ่ะ มันจะเป็นร้านที่จอดฟู้ดแพนด้า รถรับส่งเด็กอ่ะ แล้วก็ข้ามถนนมาก็จะเป็นร้าน เขียนว่าเอโก 20 บาท ก็ไปเดินหาดูก็เจอแล้ว เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่ห้องนอน ปะ ไปอยู่ในเกมกัน ก่อนที่จะไปขอลากัน บ๊ายบาย ไปเจอกันในคลิปที่2ในเกม